ครับก็รีวิวจัดส่งนะครับเป็นรายการที่สองของวันนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับตัวนี้ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับยางสวยสี่เส้นนะครับตรวจเช็คจุดรั่วซึมนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮนะครับพร้อมแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบเหมือนเคยครับตัวนี้นะครับจัดส่งนะครับให้ลูกค้านะครับที่อำเภอคำตะกร้านะครับจังหวัดสกลนครนะครับโอนมาจำสินค้าโดยไม่ได้เข้าดูรถนะครับตัวนี้ปรับสภาพเก็บงานเรียบร้อยนะครับทำสีใหม่รอบคันนะครับสวยๆครับตัวนี้ พร้อมผันพวนนะครับ ทำสีให้ใหม่นะครับตกแต่งให้เรียบร้อยครับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจนะครับเลือกสั่งซื้อสั่งจองนะครับสินค้าจากทีมงานของเรานะครับอ่าขึ้นรถได้เลยครับน้องหมอกนะครับวันนี้เอาเจ้าสไลด์ออนนะครับคันที่สองนะครับจัดส่ง ระบบไฟหน่อย อ่านะครับใบมีดนะครับ ไฟไฟ ไฟไฟ อ่านะครับไฟติดปกตินะครับไฟเลี้ยวนะครับ นะครับซ้ายขวานะครับติดปกตินะครับขึ้นรถได้เลยครับ หางยกปกตินะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับออกประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับ ถึงคำตะกร้าก็ไม่น่าจะเกินบ่ายสองโมงนะครับวันนี้ วันนี้เจ้าสไลด์ออนออกงานคู่ทุกวันนะครับเพราะว่างานส่งแน่นนะครับปกติก็สไลด์จะจอดรับงานอยู่ที่บ้านนะครับ อ่าขึ้นรถเรียบร้อยนะครับตัวนี้สี่สิบห้าแรงม้านะครับแปดเกียร์ด้านหน้าสี่เกียร์ถอยนะครับ โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ จัดส่งนะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับตัวนี้ก็ปลายทางนะครับที่อำเภอ ศรีสงครามนะครับจังหวัดนครพนมนะครับตัวนี้นะครับไปที่ศรีสงครามนครพนมนะครับพร้อมกับออปชั่นเต็มนะครับอุปกรณ์ครบนะครับกับอุปกรณ์ครบเลยนะครับตัวนี้อุปกรณ์ครบนะครับทั้งออปชั่นเต็มด้วยนะครับนี่เต็มยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับทั้งเวทถ่วงล้อนะครับ ripper นะครับขยายล้อนะครับ ripper ขยายล้อผานสี่ตาช้างใบสวยๆครับ ตัวนี้เอาไปรอบเดียวคือจบเลยครับขาดแต่ยกล่องขุดมันนะครับ นะครับผานสี่ตาช้างสวยๆนะครับไปที่ศรีสงครามนครพนมนะครับ ripper ขยายล้อนะครับแขนลากพ่วงได้หมดนะครับสีสันเดิมๆนะครับสวยๆสภาพนางฟ้าเลยนะครับ แปะสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ number ห้าสิบสามนะครับจากไดแท็กเตอร์นะครับตัวนี้เป็น number ห้าสิบสามข้อซิ่งหน้ากากซิ่งนะครับผานพวนใหม่นะครับของ พี ที นะครับแล้วก็จะเป็นโรตารี่ใหม่นะครับของสยามสโตล่านะครับ ตัวนี้ขึ้นรถเรียบร้อยครับสีสันเดิมๆสวยๆนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับรถใช้งานน้อยครับแปดร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับแปดร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงสภาพนางฟ้าเลยนะครับ นะครับสภาพนางฟ้าเลยครับหนึ่งในร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งในร้อย นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์สวยๆแบบนี้นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ที่ร้านเรายังมีอยู่หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ปรับสภาพทำสีใหม่รอบคันนะครับ ตัวนี้ก็ไปพร้อมกับอุปกรณ์ครบเซตนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ โอนสั่งจองออนไลน์นะครับ โดยไม่เข้าดูรถนะครับ พร้อมรอรับสินค้าที่บ้านนะครับ อ่ามาเร็วไปเร็วครับ ตัว สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ วันนี้ช่างน้อยสายจวดครับ รับหน้าที่ส่งมอบเหมือนเดิมนะครับ ช่างน้อยสายจวดนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ